大家好สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะอ่า วันนี้นะคะอ่ะเราก็มาพบกันเป็นครั้งที่หกแล้วนะคะโอเคในรายวิชาภาษาจีนค่ะก็วันนี้ก็ยังคงให้ความรู้โดยหวังเหล่าชื่อเหมือนเดิมนะคะอ่าจาก อ่าครั้งครั้งที่แล้วใช่ไหมคะเหล่าซือก็จะสอนในส่วนในเรื่องของ อ่าสระ การผันเสียงวรรณยุกต์โดยใช้สระทั้งหกตัวนะคะก็คือสระ R O E E แล้วก็ U ทั้งหกตัวเลยนะคะ ซึ่งเราซื้อจะนำสระเหล่านี้มาผันเสียงถูกไหมอ่านักเรียน อ่า ที่ได้เรียนไปครั้งก่อนนะคะก็คือให้ผันเสียงวรรณยุกต์ทั้งสี่เสียงโดยใช้สระหลักหกตัวนะคะอันนี้ถ้านักเรียนจำได้นะคะก็เพิ่งเจอกันไปนะคะไม่น่าจะลืม นะคะในส่วนของวันนี้นะคะก็จะมีอะไรมาให้ความรู้นักเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ยังคงเป็นส่วนในเรื่องของยื่นหมู่นั่นคือสระภาษาจีนเหมือนเดิมนะคะเหล่าซือก็ยังคงให้ความรู้นักเรียนในส่วนของยื่นหมู่อยู่นะคะซึ่ง ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนไปนะคะหลายๆครั้งต่อเนื่องกันมาก็จะมีทั้งเชิงหมู่ ยื่นหมู่แล้วก็เชิงเตี้ยว พยัญชนะวันสระแล้วก็วรรณยุกต์ซึ่งสระนะคะยื่นหมู่เราก็เรียนในส่วนของสระเดี่ยวไปนั่นก็คือสระเดี่ยวหกตัวนะคะที่เราซื้อ สั่งให้นักเรียนทำการบ้านโตส่งเราซื้อนะคะในการผันเสียงหรือในส่วนของ อาพูดออกเสียงสระทั้งหกตัวออกมานะคะซึ่งการบ้านเราก็มีไปแล้วนะคะก็พยายามที่จะฟังเนาะเราซื้อก็รอการรอการส่งการบ้านจากนักเรียนอยู่นะคะ หลายๆคนที่ส่งมานะคะเราซื้อฟังทุกคนเลยนะคะเอามาตรวจฟังแล้วก็ จะพยายามบันทึกแล้วก็ส่วนที่นักเรียนต้องแก้ไขไว้นะคะแล้วก็ชี้แจงไปให้นักเรียนนะคะเพื่อปรับปรุงแก้ไขในส่วนของการอ่านออกเสียงพยัญชนะสระเหล่านั้นหรือการผันเสียงนะคะหรือการผันเสียงวรรณยุกต์เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อ เนื่องเลยนะคะในในส่วนของยื่นหมู่นะคะซึ่งในตัวสระภาษาจีนเองจริงๆแล้วอ่ะมีสามสิบหกตัวนะคะจากที่เราได้คุยกันไปเบื้องต้นตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยที่เราได้เจอกันเนาะอ่า สระมีสามสิบหกตัวก็จะแบ่งเป็นสระเดี่ยวซะหกตัวซึ่งเราเรียนไปหกตัวแล้วนะคะสระเดี่ยวนั่นก็คือมี R O E E U แล้วก็ U นะคะอ่าในส่วนของวันนี้เราซื้อก็จะมาเริ่มต้นนะคะการเรียนการสอนในสระผสมนะคะในส่วนของสระผสมเราซื้อก็จะแบ่งย่อยออกมาเป็นหมวดเป็นหมวด เป็นหมวดตรงนี้เราซื้อก็จะแบ่งย่อยมาเป็นหกหมวดตามสระเดี่ยวนั่นเองนะคะก็จะแบ่งห้าอ่าแบ่งย่อยออกมาเป็นหกเซตนะพูดง่ายๆก็คือเป็นหกเซตเลยก็คือตามเซตสระเดี่ยว ซึ่งในสระเดี่ยวแต่ละสระเนี่ยก็จะมีสระผสมย่อยย่อยย่อยออกมาแตกต่างกันไปนะคะบางสระเดี่ยวบางตัวอาจจะย่อยสระผสมมาแค่ สองสาม ตัวซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะคะแต่บางแต่บางเซตเนี่ยอ่าก็จะเยอะหน่อยนะคะก็จะอ่า นักเรียนก็จะต้องอาศัยความจำนะคะมากขึ้นต้อง อ่าต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะคะในส่วนของของบางเซตสระ ในวันนี้นะคะเราซื้ออ่าก็ไม่ได้เอาทุกเซตมาสอนก็จะแบ่งเป็นเซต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 นะก็วันนี้จะอ่าเอามาสอนนักเรียนสามเซตนั่นก็คือในส่วนของเซตสระอืม O อ่าเออแล้วก็ R นะคะก็สามเซตนี้วันนี้เราก็จะมาเรียนกันสามเซต R O E ทีนี้เราก็จะได้มาดูการแตกย่อยของสระผสมกันว่าทั้งสามเซตนี้นะคะสระ R สระ R เลยจะแตกย่อยเป็นสระผสมกี่ตัวมีตัวอะไรบ้างอ่านว่าอะไรอ่านว่าอย่างไรนะคะสระ O แตกย่อยออกมาเป็นสระผสมกี่ตัวนะคะวันนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้กัน R O แล้วก็สระเอนะคะสระเอแบ่งย่อยเป็นสระผสมอีกกี่ตัวนะคะวันนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะในการแตกย่อยสระทั้งสามเซตออกมานะคะตั้งใจเรียนดีๆนะคะมีการบ้านอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะเราซื้อก็ มีการบ้านมาฝากนักเรียนด้วยแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอท้ายคาบเนาะว่าเราซื้อจะให้นักเรียนทำอะไรเป็นการบ้านนะคะอ่าจุนเต้ยหาวแล้วมา เตรียมการเตรียมความพร้อมแล้วยังคะเตรียมอะไรบ้างเตรียมกระดาษจดบันทึกใช่ไหมคะกระดาษดินสอยางลบนะคะจือเชียนปีเซี่ยงผีจือกระดาษเชียนปีดินสอจือกระดาษนะคะหรือตารางคำศัพท์ที่เราซื้อแนบไว้ให้ครั้งแรกๆนะคะนักเรียนก็ปริ้นหรือถ่ายเอกสารตั้งไว้เยอะๆเลยนะคะซึ่งถ้าไม่มีนักเรียนก็จดใส่กระดาษนะคะแบบไหนก็ได้หรืออถ้ามีอยู่แล้วก็จดบันทึกใส่ในตา ตารางคัดคำศัพท์ได้เลยนะคะมันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ นักเรียนจดบันทึกนะคะแล้วก็เก็บไว้ทำการบ้านเก็บไว้อ่านทบทวนนะคะอ่าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ อ่าเรามาดูสระแรกกันเลยนะคะนี่ก็คือสระอะไรเอ่ยไหนลองต่อเสียงดังฟังชัดสิคะ สระตัวนี้ที่เราซื้อวงอยู่ตรงนี้คือสระอะไรคะ สระอะไรนะ R หรือ A ในภาษาจีนอ่านว่า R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  ปากกว้างกว้าง R R R จำได้ไหมคะนี่คือสระ R นะคะ R แล้วสระ R จะแตกย่อยเป็นสระผสมเยอะแยะเลยได้ทั้งหมดกี่ตัว อี R สาม สี่ สี่ตัวนะคะก็จะแตกย่อยเป็นสระผสมทั้งหมดสี่ตัว อ่าแต่ทั้งสี่ตัวนี้อ่านว่าอย่างไรนะคะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราซื้อจะมาสอนนะคะว่าสี่ตัวเนี้ยที่ แตกย่อยออกมาเนี่ย มันคือ อะไรอ่านว่ายังไงนะคะอ่าดูสิคะทำไมถึงแตกย่อยมาเป็นสี่ตัวก็มีแค่สี่ตัวนี้ที่เป็นสระอานะคะที่เป็นสระที่เกี่ยวข้องกับสระอา ก็จะมีตัวอ่าแม่หมวดของมันนำหน้าเลยใช่ไหมคะอ่าเซตสระอาดูสิเซตสระอาจะต้องเริ่มต้นด้วย R ทั้งหมดเลย R R R O R I R R N R N G ดูสิคะแล้วมันจะอ่านว่ายังไงนะคะ ล่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าสระอานะคะ เซตของสระอาแตกย่อยเป็นสระผสมอีกสี่ตัวนะคะรวมกับตัวตัวแม่หมวดของเขาด้วยก็คือสระอาเนี่ยก็รวมเป็นห้าตัวเพราะฉะนั้นเซตนี้ก็ห้าตัววันนี้เราก็เรียนไปห้าตัวนะคะแต่บังเอิญวันนี้เราซื้อเรียนสามเซตนะคะมีมากกว่าห้าตัวนะคะเอาเซตสระอานะคะมีสระผสมอะไรบ้างเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามเหล่าซือนะคะ ตัวแรกค่ะตัวนี้ค่ะสีเหลืองๆอ่ามาดูที่วงสีเหลืองๆค่ะ黄色的สีเหลืองนะคะ黄色สีเหลืองโอเค ดูนะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ เอา แน่นอนเลย ต้องอ้าปากกว้างๆค่ะเพราะมีตัวแม่หมวดเป็นสระอาอ้าปากกว้างๆนะคะเอาเสียงก็จะออกชัดเจนเลยค่ะ เอา เดี๋ยวให้นักเรียนพูดตามเหล่าซือนะคะ跟老师读อ่านตามเหล่าซือเนาะ跟老师读好吧โอเค อ่าสามเปี้ยนสามรอบนะคะอ่าตัวละสามรอบ เอา เอา เอา很好เก่งมากค่ะ ตัวถัดมาค่ะ สีฟ้านะคะหลานเซอร์สีฟ้าอ่าดูตรงนี้เลยนะคะสามรอบนะคะ三遍อ่านตามเราซื้อสามรอบนะคะ I I I เก่งมากค่ะ ก็ยังคงอ้าปากกว้างๆอยู่นะคะ เซตต่อมาค่ะ สีม่วงข้างล่างค่ะ อ่านตามเหล่าซื้อด้วยนะคะ跟老师读三遍อ่านตามสามรอบเหมือนเดิมค่ะอ่านอ่านอ่าน很好เก่งมากค่ะอ่า最后了สุดท้ายนะคะในเซตของสระอานะคะ สุดท้ายในเซตของสระอา ก็ตบท้ายด้วยสระอังนะคะ เดี๋ยว跟老师读三遍อ่านสามรอบเหมือนเดิมนะคะอังอังอังเก่งมากค่ะอ่าในเซตของสระอานะคะ ปลีกย่อยเป็นสระผสมอีกสี่ตัว รวมสระอาด้วยก็เป็นห้าตัว วันนี้ได้เป็นห้าตัวแล้วนะคะ ได้สระผสมได้ยื่นหมู่ไปห้าตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟู่สีเซียบะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้ทบทวนแบบไม่มีภาษาไทยกำกับนะ ทบทวนด้วยการ跟老师说พูดตามเหมือนเดิมนะคะสามครั้ง三遍เอา เอา เอา ตัวถัดมาค่ะ ตัวนี้สีฟ้าค่ะ I I I ด้านล่างค่ะ ถัดมาค่ะ อัน อัน อัน很好เก่งมากค่ะ ถัดมาค่ะ สีแดงค่ะ อัง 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 เก่งมากค่ะ และตบท้ายด้วย อา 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 นะคะ นี่ก็คือในเซตของสระอาแปลกปลีกย่อยเป็นสระผสมสี่ตัว รวมสระอาเป็นห้าตัวนะคะ อ่า โอเคนะ ถัดมาค่ะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สองเหล่าซือ ให้ เป็นสระโอใช่ไหมคะโอ อ่าเมื่อกี้นักเรียนจดบันทึกด้วยนะคะถ้านักเรียนจดบันทึกไม่ทันก็กด stop ค้างไว้ก่อนนะคะโอเคนะคะมาต่อด้วยสระโอ โอ ทำปากกลมกลมโอ โอ โอ อ่าโอ ทำปากกลมกลมโอ โอ โอสระโอปลีกแตกย่อยมาเป็นสระผสมแค่สองตัวเองค่ะอ่าไม่เยอะนะคะเมื่อเขาแตกย่อยมาเป็นสระผสมแน่นอนค่ะค่ะตัวตัวด้านหน้าสระด้านหน้าก็จะเป็นตัวแม่หมวดของเขานะคะในเซตสระโอเพราะฉะนั้น ปลีกย่อยมาเป็นสอง สระนี้นะคะจะต้องนำด้วยสระโอนะคะก็เช่นเดียวกับสระอาเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสามตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ ไม่กังวลเลยนะคะสำหรับแม่หมวดหรือว่าตัว ตัวนี้นะคะเพราะเราซื้อสอนไปแล้วนะคะนั่นก็คือสระโอ ใช่ไหมคะแล้วแตกย่อยออกมาเป็นสระผสมอีกสองตัวค่ะตัวแรกนะคะนักเรียนมาดูที่สีชมพูค่ะสีชมพูตัวนี้นะคะ O กับ U อ่านว่า O นะคะ O เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะอ่านตามหลอดซื่อนะคะซานเปี้ยนสามครั้งเหมือนเดิม พร้อมนะคะ O O O เก่งมากค่ะถัดมาค่ะด้านล่างค่ะสีเขียวอ่าเรามาดูกันนะคะว่าจะออกเสียงยังไง สามตัวนี้นะคะออกเสียงว่า อง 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 อ่านักเรียนดูนะคะลักษณะการออกเสียงก็ยังคงปากกลมๆอยู่ทั้งโอโอแล้วก็อง นะคะอ่าลักษณะการออกเสียงก็จะเหมือนเดิมนะคะการใช้ปากใช้อ่าใช้ลิ้นนะคะ อ่าเรามาดูนะคะเดี๋ยวเราซื้อจากฟู่สีเดี๋ยวทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทบทวนในส่วนที่ไม่มีภาษาไทยเนาะอ่าโอทำปากกลมๆนะคะเพราะฉะนั้นปากก็จะกลมๆโอ โอ ดูนะคะ เป็นสระผสมตัวแรกค่ะโอ สีชมพูนะคะนักเรียนดูที่สีชมพู ออกเสียงว่าโอ โอ โอ นักเรียนก็พูดตามหล่อซือนะคะสามครั้งเลย ต่อไปด้านล่างค่ะสีเขียวด้านล่างนะคะ อง อง อง很好เก่งมากค่ะ จดบันทึกเสร็จแล้วยังคะ จดบันทึกด้วยนะคะ จดไม่ทันนักเรียนกดค้างไว้เลยนะคะ กดค้างไว้ มาถึงเซตที่สามเซตสุดท้ายค่ะ มาถึงเซตที่สามเซตสุดท้ายนะคะของอ่าการเรียนในวันนี้ โอ้ย นี่คือสระอะไรคะ สระเออ นะคะ สระเออ ทำปากแบนๆ เออ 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 อ่า เออ ทำปากแบนๆ เออ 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 ปีกย่อยเป็นสระผสมอีกสี่ตัวค่ะ สี่ตัวก็จะรวมเป็นห้าตัวนะคะ อุ๊ย เท่ากับสระอาเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้สระอาก็รวมกันแล้วก็ห้าตัวนะคะ แต่มี โอ ที่เป็นสองตัวอยู่รวม รวมกับตัวแม่หมวดเลยก็จะเป็นแค่สามตัวใช่ไหมคะ อ่า เซตที่หนึ่งกับเซตที่สามเหมือนกันนะคะ มีห้าตัวนะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ มีเยอะกว่านี้อีกนะคะ มีบางเซตเยอะกว่านี้อีก ทั้งหมดมีกี่เซตนะคะ สระที่เราซื้อจะมาแยกเป็น สระผสมมีริ้วเกอร์หกเซตนะคะ มีหกเซตนะคะ ที่เราซื้อจะมาแยกเป็นสระผสมนี้ก็คือมีทั้งหมดหกเซตนั่นเองนะคะ วันนี้เราซื้อนำมาฝากแค่ สองเซตนะคะ เราอ๋อไม่ใช่ค่ะ เราซื้อนำมาฝากแค่สามเซตนะคะ เหลืออีกตั้งสามเซตนะคะก็เยอะกว่านี้อีกค่ะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าทั้งสี่ตัวนี้สระผสมทั้งสี่ตัวนี้อ่านว่าอย่างไร ไปกันเลยค่ะ เตรียมจดบันทึกนะคะเด็กๆ สระเออ เออตัวนี้ปีกย่อยเป็นสระผสมสี่ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนักเรียน看绿色ดูสีเขียวสิคะ看绿色อ่าตัวนี้ค่ะออกเสียงว่า a A เพราะฉะนั้นการออกเสียงปากของเรานะคะ ก็จะแบนๆ A ก็คือทำปากฉีกๆแบนๆนะคะ A อ่า A นะคะ A ลองดูนะคะอ่าสระเอออ่าก็ปากแบนๆ A A ก็คือเหมือนกับเราฉีกยิ้มนะคะ ไม่ยากมากนะคะ A เดี๋ยวอ่านตามเราซื้อสามครั้งนะคะ A A A เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เออ อ่า ตัวนี้คือเออนะคะ อ่านตามเราซื้อสามครั้งค่ะ เออ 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 เก่งมากค่ะเหมือนขั้นลานเซอร์ดูสีฟ้าค่ะ ดูสีฟ้าค่ะ เจอไหมคะ เอิน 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 เก่งมากค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะอ่าตรงนี้นักเรียนเจอไหม หันมามองตามเหล่าซื้อด้วย เอิง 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 โอเค มีสี่ตัวนะคะ รวมกับสระเออ ตัวแม่หมวดแม่เซตของมันนะคะ ก็จะเป็นห้าตัวนะคะ ห้าเสียงนะคะ มีเออ เอ อาร์ เอิง แล้วก็เอินนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เออ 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 แบ่งเป็นสระผสม A A A ถัดมาค่ะ R ตวัดลิ้นขึ้นด้านบนนะคะ R R ต่อมาด้านล่างค่ะ สีฟ้าค่ะ N N N เก่งมากค่ะ สุดท้าย เอิง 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 อ่า很好เก่งมากค่ะเด็กๆ นี่ก็คืออ่าสระนะคะ ทั้งสามเซตที่เราซื้อนำมาฝากในวันนี้นะคะอ่านักเรียนจดบันทึกไปด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เราซื้อสอนต้องมีการจดบันทึกนะคะ เพื่อให้เราเกิดการเรียนรู้การจดจำนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้เหล่าซื้อก็有作业นะคะ ก็มีการบ้านมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ การบ้านของเหล่าซือวันนี้ให้นักเรียนนะคะทำคลิปวิดีโออ่านออกเสียงสระภาษาจีนมาสามคลิปนะคะ นั่นก็คือเป็นให้ทำคลิปละหนึ่งเซตเลยนะคะหนึ่งเซตก็เหมือนกับ ทั้งหมดมีสามเซตนะคะ เซตแรกก็เป็นเซตสระ อา ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราเรียนไป เซตที่สองก็เป็นสระ โอ เซตที่สามก็จะเป็นสระเอ เพราะฉะนั้นเราซื้อให้นักเรียนอ่านคลิปสามเซตมานะคะ เซตแรกมีสระอานะคะ รวมถึงสระผสมอีกสี่ตัวก็เป็นห้าตัว เซตที่สองสระโอนะคะ รวมสระผสมสองตัวก็เป็นสามตัว เซตที่สามนะคะ สระเออ รวมสระผสมอีกสี่ตัวก็เป็นห้าตัว เพราะฉะนั้นแต่ละเซตนะคะ ก็ไม่เกินห้าตัวนะคะ ในการทำคลิป นะคะอ่านักเรียนอาจอัดคลิปวิดีโอบานกดบันทึกส่งในไลน์ส่วนตัวเหล่าซือได้เลยนะคะเหล่าซือจะรอตรวจการบ้านของนักเรียนนะคะ ในแต่ละเซตเหล่าซือจะยกตัวอย่างนะคะ เซตแรกก่อนสระอานะคะ วิธีการในการทำคลิปวิดีโอส่งเหล่าซือนะคะ ให้เห็นภาพนักเรียนนะคะ ให้เห็นการออกเสียงนักเรียน ได้ให้เหล่าซือได้เห็นปากในการออกเสียงนักเรียนด้วยนะคะ อันดับแรกคือนักเรียนจะต้องแนะนำตัวแนะนำชื่อตัวเองก่อนชื่อสกุลนะคะ อยู่ชั้นปไหนนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ ในเซตของสระอา นักเรียนก็เริ่มอ่านเลยค่ะว่า อา เอา ไอ อัน อัง เช่เช่ขอบคุณค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือคลิปแรกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็นักเรียนก็ทำทั้งหมดมา สาม คลิปนะคะ ตามเซตสระที่เราซื้อสอนไป สาม เซต วันนี้ก็มี R O แล้วก็ E นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซื้อก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ นักเรียนไปทำคลิปวิดีโอมาส่งเหล่าซื้อด้วยนะคะ เหล่าซื้อจะรอตรวจอยู่ค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้านะคะ เด็กๆ ตั้งใจทำการบ้านของเหล่าซื้อด้วย